สวัสดีคุณผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านครับ ผมเชื่อว่าคุณผู้ฟังหลายท่านต้องเคยบนบานศาลกล่าวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือพวกภูตผีวิญญาณกันมาแล้วบ้าง แล้วคุณผู้ฟังเลือกที่จะบนบานศาลกล่าวกับสิ่งใดมากที่สุด หากคุณผู้ฟังท่านใดเลือกที่จะบนบานศาลกล่าวกับเหล่าภูตผีวิญญาณแล้วนั้น หากประสบผลสำเร็จอาจจะต้องรีบแก้บน ไม่เช่นนั้นแล้วอาจจะต้องพบเจอพวกภูตผีวิญญาณเล่นงานเหมือนดังกับเรื่องราวที่ผมจะเล่าให้ฟังต่อไปนี้ แล้วเรื่องราวของคุณผู้ฟัง จะมีลักษณะคล้ายกับเรื่องราวต่อไปนี้บ้างหรือไม่ ซึ่งเขาได้ไปบนบานศาลกล่าวกับเหล่าภูตผีวิญญาณไว้ แล้วลืมไปแก้บนจนทำให้เขาเกือบถึงที่ตาย เพราะด้วยความปากพล่อยๆของตนเอง เรื่องราวในวันนี้มันเป็นของคุณยลดา จังหวัดสมุทรสงคราม เรื่องราวของคุณยลดาจะนำมาเล่าให้ฟังเพื่อเป็นอุทาหรณ์สอนใจ ว่าอย่าไปทำตาม หากใจไม่กล้าพอ คุณยลดาเป็นคนที่ชอบเรื่องเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคมาก ซื้อทั้งหวยซื้อทั้งลอตเตอรี่ บางทีก็มีโชคบ่อย บางทีก็ไม่มีโชค ถูกบ้าง โดนกินบ้าง เป็นเรื่องธรรมดาของคนชอบเสี่ยงดวงเสี่ยงโชค แต่มีอยู่ช่วงหนึ่งที่คุณยลดาถูกหวยถูกลอตเตอรี่ติดต่อกันหลายงวด และโชคลาภที่ได้มาก็เพราะไปบนบานศาลกล่าวกับผี ย้อนกลับไปก่อนหน้าที่คุณยลดาจะถูกหวยถูกลอตเตอรี่หลายงวดติด คุณยลดาได้เดินทางไปแถวต่างจังหวัด ทางภาคอีสานจังหวัดหนึ่ง คุณยลดาขับรถผ่านถนนเส้นหนึ่ง ก็ไปเจอศาลไม้เพียงตาเก่าๆหลังหนึ่ง อยู่ข้างถนน ตั้งอยู่บนผืนนาแห่งหนึ่งของชาวบ้าน และผืนนาของชาวบ้าน ก็อยู่ติดกับถนนที่คุณยลดากำลังขับรถผ่านพอคุณยลดาเห็นศาลไม้เพียงตาเก่าๆ ก็หยุดชะงักจอดรถ คุณยลดาเล่าว่าความรู้สึก มันเหมือนมีอะไรดลใจให้เขาต้องหยุดรถ เพื่อลงไปดูศาลไม้เพียงตาเก่าๆหลังนั้น พอคุณยลดาลงไปดูแล้ว ก็เกิดความคิดเรื่องเลขขึ้นมา คุณยลดาเลยไหว้ขอเลขกับศาลนั้น ทั้งๆที่ไม่รู้ว่าศาลนั้น มันมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือมีอะไรสิงสถิตในศาลนั้นพอคุณยลดายกมือพนมไหว้ขอเลขกับศาลนั้นเสร็จ ก็มีฝูงนกฝูงหนึ่งจำนวน เจ็ดถึงแปด ตัวได้บินวนบริเวณที่คุณยลดานั่งอยู่ตรงหน้าศาลไม้เพียงตาคุณยลดาก็คิดว่าสิ่งที่สิงสถิตอยู่ในศาลคงมาให้โชคให้ลาภ คุณยลดาเลยยกมือพนมไหว้อีกครั้ง แล้วลั่นวาจาว่าถ้ามาให้โชคให้ลาภจริงถ้าถูกหวยถูกลอตเตอรี่ขึ้นมาจะเอาหัวหมูหัวใหญ่ๆอาหารคาวหวานพร้อมน้ำแดง มาถวายให้แบบจุกๆเลยสาธุสาธุสาธุจากนั้นคุณยลดาก็ลุกออกจากศาลไม้เพียงตาและเดินกลับขึ้นรถแล้วขับมุ่งหน้าต่อไปยังจุดหมายแต่ระหว่างทางก่อนถึงจุดหมายมันจะมีตลาดแห่งหนึ่งคุณยลดาก็เลยจอดรถและแวะลงไปหาซื้อลอตเตอรี่ที่ตลาด พอคุณยลดาเดินไปถึงหน้าแผงคนขายลอตเตอรี่ก็ยืนชั่งใจอยู่พักหนึ่งแล้วฉุกคิดขึ้นมาได้เกี่ยวกับเรื่องที่นกบินวน คุณยลดาจึงเอาจำนวนนกมาตีเป็นตัวเลขแล้วซื้อกับคนขายลอตเตอรี่หลังจากซื้อลอตเตอรี่เสร็จคุณยลดาก็เดินกลับมาขึ้นรถแล้วขับไปถึงยังจุดหมาย พอคุณยลดาทำธุระเรื่องงานที่ต่างจังหวัดจนเสร็จก็เดินทางกลับถึงบ้านของตนเองที่จังหวัดสมุทรสงครามพอเช้าวันรุ่งขึ้น เป็นวันหวยออกปรากฏว่าคุณยลดาก็ถูกลอตเตอรี่ถึงเงินรางวัลจะไม่ได้ใหญ่ไม่ได้อะไรมากมายแต่มันก็ทำให้ชีวิตของคุณยลดาลืมตาอ้าปากได้ช่วงหนึ่ง หลังจากที่คุณยลดาได้โชคได้ลาภจากฝูงนกกลุ่มนั้นแล้วก็ถูกหวยหลายงวดติดเพราะฝันเห็นคนมาบอกเลขในความฝันหลายครั้งคุณยลดาเล่าความฝันของตัวเองว่าฝันเห็นผู้หญิงคนหนึ่ง ใส่เสื้อยืดสีขาวกางเกงยีนขายาวผมยาวเนื้อตัวมอมแมมมีทั้งคราบเลือดและขี้โคลนติดตามตัวและเสื้อผ้าเนื้อตัวผมเผ้าเสื้อผ้าเปียกน้ำไปหมดมาหาคุณยลดาในความฝันและบอกให้คุณยลดายื่นแบมือมาแล้วก็ให้บางสิ่งบางอย่างแก่คุณยลดาปรากฏว่าสิ่งนั้นคือธนบัตรราคาต่างๆทุกครั้งที่ฝันคุณยลดาจะนำเลขราคาธนบัตรไปตีเป็นตัวเลขและก็ไปซื้อก็ถูกหวยหลายงวดติดคุณยลดามัวแต่ลุ่มหลงกับเงินที่ได้มาแบบง่ายๆจนทำให้คุณยลดาลืมคำพูดที่บนบานศาลกล่าวกับศาลไม้เพียงตาเก่าๆหลังนั้นไว้จึงทำให้คุณยลดาต้องพบเจอกับความน่ากลัวสุดขนหัวลุกและเฉียดเป็นเฉียดตาย ในทุกคืนคุณยลดานอนหลับไม่เคยสนิทเหมือนมีบางสิ่งบางอย่างมารบกวนทั้งในความฝันและในชีวิตจริงทุกครั้งที่คุณยลดาหลับตานอนก็ฝันเห็นผู้หญิงคนเดิมใส่เสื้อยืดสีขาวกางเกงยีนขายาวผมยาวเนื้อตัวมอมแมมมีทั้งคราบเลือดและขี้โคลนติดตามตัวและเสื้อผ้าเนื้อตัวผมเผ้าเสื้อผ้าเปียกน้ำไปหมดคราวนี้มาในความฝันแบบน่ากลัวคือจะมาเอาชีวิตคุณยลดาพยายามบีบคอให้ตาย บางทีก็มาอำ บางครั้งมาเข้าฝันบอกจะเอาไปอยู่เป็นเพื่อนด้วยแต่ในความฝันคุณยลดาไม่ยอมไปก็เลยทำให้คุณยลดาต้องพบเจอกับวิญญาณผีผู้หญิงดวงหนึ่ง คอยตามหลอกหลอนและตามรังควานมีอยู่ครั้งหนึ่งคุณยลดาขับรถไปทำงานตอนช่วงเวลาเช้าๆแล้วจอดรถติดไฟแดงที่สี่แยกจู่ๆก็มีรถบรรทุกจากไหนไม่รู้หลุดโค้งมาอย่างเร็วตรงมาทางรถของคุณยลดาด้วยความตกใจเท้าของคุณยลดาเลยปลดออกจากเบรกและเปลี่ยนไปแตะคันเร่งทำให้วันนั้นรอดหวุดหวิดจากการตายมาได้คุณยลดาเล่าว่าบางครั้งขับรถอยู่ดีๆ ก็มีเสียงคนมากระซิบข้างหูว่าหักพวงมาลัยหักพวงมาลัย แต่ดีที่คุณยลดามีสติ สติเลยไม่หลุดไปกับเสียงกระซิบนั่นเพราะถ้าหากสติไม่อยู่กับเนื้อกับตัวแล้วหลุดไปกับเสียงกระซิบที่บอกวันนั้นคุณยลดาอาจจะไม่มีลมหายใจมาเล่ามาแชร์ประสบการณ์ของตัวเองแล้วก็ได้เพราะวันนั้นขับรถขึ้นเขาไปเที่ยวแถวทางภาคเหนือจังหวัดหนึ่ง ถ้าหักพวงมาลัยรถตามที่เสียงกระซิบนั้นบอกอาจจะต้องพบกับจุดจบของชีวิตเพราะข้างล่างเป็นหุบเหวลึกไม่ว่าคนหรือรถตกลงไป ก็ไม่มีทางที่จะรอดชีวิตได้ถ้ารอดได้นั้นก็ถือว่าดวงแข็งใช้เล่นทุกวันพระคุณยลดาจะเจอเหตุการณ์หลอนๆหนักขึ้น คุณยลดาเล่าว่าพอตะวันตกดินเวลาโพเพโพเพ หน้าหนาวมันก็จะมืดไวหน่อยคุณยลดาเดินออกไปซื้อกับข้าวที่ตลาดหน้าปากซอยในระหว่างที่คุณยลดา กำลังเดินผ่านบ้านหลังหนึ่งไป มีหมากลุ่มหนึ่งประมาณ สี่ถึงห้า ตัวมันออกมาเป็นกลุ่มวิ่งตรงเข้ามาหาคุณยลดาคุณยลดาคิดว่า หมามันคงมาเห่าไล่กัด คุณยลดาจึงหยุดเดิน และทำเสียงดุตวาดหมากลุ่มนั้นไปแต่ที่ไหนได้หมามันไม่ได้เห่าไล่กัดคุณยลดา แต่มันวิ่งมาแล้วหยุดใกล้ๆตรงบริเวณที่คุณยลดายืนอยู่แล้วมันก็เห่าหอนคุณยลดากันใหญ่คุณยลดาก็เลยงงว่าหมามันเห่าหอนเขาหรือเห่าหอนคนอื่น แต่คุณยลดาก็มองดูหมากลุ่มนั้นสายตาหมากลุ่มนั้น มันจ้องมองมาที่คุณยลดาอย่างไม่ละสายตาและหมามันก็ยังคงเห่าหอนต่อไปคุณยลดาหันมองซ้ายขวาหน้าหลังก็ไม่เห็นมีใครและตรงนั้นเขาก็ยืนอยู่แค่คนเดียวมันจะเห่าหอนใครไม่ได้นอกจากคุณยลดาเท่านั้นคุณยลดาก็รู้สึกตลอดว่าตั้งแต่ออกจากบ้านมา มันเหมือนมีคนเดินตามและบางครั้งก็เหมือนมีคนหายใจรดต้นคอเสียงหายใจเฮือกใหญ่ๆแต่คุณยลดาก็มองดูรอบๆตัวแล้วก็ไม่เห็นอะไรไม่เห็นจะมีใคร บางครั้งก็คิดว่าตัวเขาเองคงคิดมากไป ระแวงนู่นนี่นั่นไปเอง สุดท้ายคุณยลดาก็เห็นสิ่งที่เป็นปริศนา ที่ความรู้สึกของตัวเองบอกว่าเหมือนมีคนตามแต่มองไม่เห็น คุณยลดามาเห็นตอนช่วงเดินกลับเข้าซอย ระหว่างที่กำลังเดินกลับเข้าบ้าน เวลาตอนนั้นมันก็มืดมาก ทุกระยะที่เดินบนถนน ภายในซอยมันจะมีไฟข้างทางส่องสว่างทุกระยะ แต่พอคุณยลดากำลังจะเดินผ่านบ้านหลังเดิม ปรากฏว่าหมากลุ่มเดิม วิ่งมาเหมือนเดิม แล้วก็หยุดตรงบริเวณที่คุณยลดายืนอยู่ และก็เห่าหอนกันใหญ่ คุณยลดาคิดว่าเรื่องนี้น่าจะไม่ใช่เรื่องบังเอิญแล้วล่ะ หรือที่หมามันเห่าหอน หมามันอาจจะเห็นผีจริงๆก็ได้ พอดีหน้าบ้านหลังนั้นก็มีไฟส่องสว่างข้างทาง อยู่ด้านหน้าบ้านพอดี คุณยลดานึกออกมาได้ว่า ลองมองไปที่พื้นถนน หากมีบางสิ่งบางอย่างตามอยู่จริง แสงไฟส่องกระทบ ก็จะเห็นเงาพาดอยู่ที่พื้นถนนด้านล่าง พอคุณยลดาคิดได้แบบนั้นแล้ว ก็รีบเหลตาชำเลืองมองลงไปดูที่พื้นถนนด้านล่าง ปรากฏว่าเห็นเป็นเงาดำคล้ายผู้หญิง ยืนอยู่ด้านหลังของคุณยลดาจริงๆ คุณยลดาได้เห็นก็ช็อก ที่รู้ว่ามีวิญญาณผีดวงหนึ่งตามอยู่ ก็ถึงว่าเดินไปไหนมาไหน หมามันเห่ามันหอนกันจัง ถึงคุณยลดาจะรู้และเห็นกับตาตัวเอง แต่ก็ทำเป็นมองไม่เห็นและเดินกลับเข้าบ้านไป สรุปคืนนั้นไม่กล้านอน นั่งเปิดไฟทั้งคืนอยู่ในห้องจนถึงเช้า พอเช้ามาคุณยลดาจึงมาอาศัยช่วงเวลานี้นอนหลับ พอตื่นขึ้นมาคุณยลดาก็มานั่งคิดทบทวนว่าตัวเองไปทำอะไรไว้ถึงมีวิญญาณตามติด มาหลอกหลอนทั้งในความฝันและความจริง นึกไปนึกมาก็นึกออกได้ว่าตัวเองไปบนบานศาลกล่าวกับศาลไม้เพียงตาเก่าๆข้างทางหลังนั้นไว้ วิญญาณก็คงตามมาทวงสัญญาที่ให้ไว้ คุณยลดานึกได้ก็เลยรีบเตรียมหัวหมูหัวใหญ่ๆ อาหารคาวหวานพร้อมน้ำแดง ใส่รถและขับรถออกจากบ้านไปยังจุดที่บนบานศาลกล่าวกับศาลเพียงตานั้นไว้ พอคุณยลดาขับรถไปถึงที่หมาย ก็รีบขนข้าวขนของที่เตรียมไว้ ลงมาจากรถ และเอาไปวางไว้หน้าศาลเพียงตา แล้วก็จุดธูปบอกกล่าวกับดวงวิญญาณว่ามาแก้บนตามสัญญาที่ให้ไว้แล้ว หลังจากนั้นคุณยลดาก็กลับขึ้นรถ ในระหว่างที่กำลังเดินกลับขึ้นรถ ก็มีลุงคนหนึ่งเดินผ่านมาที่นาพอดี ลุงก็เลยเอ่ยถามคุณยลดาว่ามาทำอะไรที่นี่นางหนู คุณยลดาเลยตอบกับลุงไปว่า หนูเอาของมาแก้บน หนูบนไว้กับศาลเพียงตาค่ะ ลุงแกก็สีหน้าซีดเผือก เหมือนคนหวาดกลัวกับบางสิ่งบางอย่าง คุณยลดาก็เลยถามลุงว่าเป็นอะไรคะลุงมีอะไรหรือเปล่าลุงแกก็เลยเล่าให้คุณยลดาฟังว่าศาลไม้เพียงตาหลังเนี้ย ชาวบ้านเขาช่วยกันสร้างให้วิญญาณผีตายโหงสัมภเวสีผีเร่ร่อนทั้งหลายได้มาอาศัยอยู่ในศาลนี้วิญญาณจะได้ไม่ไปรบกวนชาวบ้านและคนที่ขับรถสัญจรผ่านไปมาบนถนนเส้นนี้แต่ก็ยังมีคนเห็นวิญญาณอยู่บนถนนบ้างบางครั้งตรงที่ตั้งศาลไม้เพียงตาตายโหงก็หลายรายแล้วรถแหกโค้งมาคว่ำตายบ้างบางรายก็ขับรถชนกันตาย กระเด็นกระดอนไปคนละทิศละทางผู้หญิงคนหนึ่งกระเด็นตกไปตายอยู่ในนาของลุงศพนี้เปื้อนเลือดเปื้อนโคลนไปหมด พอคุณยลดาได้ฟังที่ลุงเล่าให้ฟังแล้วก็มานึกถึงความฝันของตัวเองมันน่าจะใช่วิญญาณผีดวงเดียวกันนี้ที่ติดตามตัวเขาไป เพื่อทวงสัญญาที่ให้ไว้ลุงยังบอกเล่าให้ฟังต่อว่าเวลาตกดึก ไม่มีใครเขากล้าออกมาเดินเล่นหรือผ่านแถวนี้กันหรอก เขากลัวผีหลอกผีเฮี้ยนมากมันเป็นวิญญาณผีตายโหงใครคิดมาบนไหว้ขอกับผีพวกนี้ถ้าหากได้สมหวังดังใจแล้วไม่มาแก้บนผีวิญญาณอาจจะไม่แค่ตามทวงสัญญาแต่อาจจะเอาชีวิตไปแทนหลังจากคุณยลดาแก้บนกับผีเสร็จก็กลับบ้าน ความรู้สึกเหมือนว่า มีคนตามก็หายไป ไม่เห็นอะไร ไม่เฉียดเป็นเฉียดตาย ไปไหนมาไหนหมามันก็ไม่เห่าไม่หอน คาดว่าดวงวิญญาณดวงนั้น ก็คงกลับไปที่ที่เขาอยู่แล้ว